วัสดีครับผม ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube บอดัมซิ่งดินด่วนเมืองอุบลครับเอ้ยเปิดคลิปที่ เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ เต็มกล่องเลยครับพี่น้องครับ ช่วงสีมุงแดงครับผม กับบรรยากาศหนางานกับการพืชผลครับ ไม่มีที่จะลงนะครับ รถไถรับหน้าที่รับดินบ่ท่านครับผม มาดู เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยโอ้ย เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ พี่น้อง จะเข้าเทดินนะครับ มาดูครับว่าจะเข้าได้ไหมครับ แรงจัดครับคันนี้ได้ยินว่าแรงจัดครับ โอ้ยพี่น้อง โอ้ เยกเยกเยก เยกว่าสั่น โซเฟอร์รถไถมาอีกโซเฟอร์รถดำพ่อครับ เป็นไงครับ ทันว่าทันนะวะ ว่าทันเมื่อน่ะ หินกันครับงานหินงานหิน สองกองป้าสองกอง สองกองสองกอง รถไถมันเมื่อยแล้วเอฟสองกอง รถไถมา เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วอยากเศร้าแล้วมาสั่น ใกล้แล้วมาสั่น ครับ เฮดเจ็ดร้อยเรานะครับ ยายคุณพ่อสายลุงเจริญพ่อมาลงหน้างานเศร้ากระจอดอยู่นะครับ เพื่อพี่น้อง ทางตการมีงานใหญ่นะครับใส่บริการได้ตลอดนะครับผม เฮดเจ็ดร้อยสิบสองล้อครับ จอดข้างสั้นนี่เจ็ดสิบห้าเสียโจยีครับ ไปครับเครื่องรถจะเข้าอะไรวะครับ เอฟ อาร์ อาร์ ครับผม อุ้ยครับ เออ สบายสบายครับสองกอง ครับตัวแดงครับตัวแดงครับ แคนเตอร์ซิ่งครับ เอ้ย กินเดียบเขาได้บอกปะหรอเออ เออ เออสุดยอดนะเจอสอง ย่องมาไหนเลยครับเออ โอ้ย ไอ้ปอเอ้ยจงแนวไปวิ่งงานเดือนเนี่ยปอเนาะ เอ้ย แคนเตอร์ซิ่งครับร้อยสิบห้าครับ เบรกจะมาอยู่ครับพี่น้องแรงจัดแรงจัด มาแล้วครับมาแล้วครับ เอามันแน่ครับงานนี้ครับเท่โหดๆโอ้ โอ้โบเปิดนะพี่น้อง เมื่อครับโบเปิดอ่ะเออ ดีดีนะผู้บอกดีดีนะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้อย่าเบียนโอ้ โอ้แรงจัดไปขั้นนี้โอ้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อย โอ้ย แห้งไงวะ เอ็งเดียวแล้วครับ ได้กี่เที่ยวแล้ว
สามสิบพ่อ สามสิบเอ็ดเดียว
โอ้สามสิบเอ็ดเที่ยวครับ มันจวดแต่ว่าครับโอ้ย โอ้ย แรงจัดตบท้ายตบท้าย แคนเตอร์ซิ่งครับเออ เออ จงแนวไปวิ่งงานใหม่เด้อปอเอ้ย ตึมเออ แรงดีครับแรงดีครับคันนี้ รถศูนย์อายเลยดิโอ้ เครื่องถึงเครื่องจะจะหน่อยนะครับแต่ว่า แรงน้ำข้นครับ <laughs> ข้นครับดีกีไปโหลดจัก เพิ่มข้นครับไปครับเครื่องร้อยสิบห้าเพิ่ม หะสี่สูบนะครับเพิ่มข้นขัดออกไปอีกสองสูบครับแรงจัดครับคันนี้เออ ร้อยสิบห้า มาเบิ่งจอห์นเดียครับผมพี่น้อง รับดินครับใส่รถไถรับดินสองคันยังมาจากท่านครับพี่น้อง มาดูสอนรามเทพพิทักษ์ครับ เครื่องร้อยสี่ห้าของเราครับตอนนี้รถทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองครับ มาแบบนิ่มๆครับเออครับได้ยังสีไข่เนี่ยเลย มาแบบนิ่มๆครับผม รถหล่อประจำทีมงานบุญประเสริฐรุ่งเรืองพาณิชย์ครับ รถเสียอาร์ตครับเถ้าแก่หน่อย เพิ่นแต่งเองเพิ่นคัน เออ บังฝุ่นโหดจัดครับ จัดเต็มกล่องเลยครับไปแบบนิ่มๆครับผม เครื่องร้อยสี่ห้า เออครับอะไรแนวนี้ใครแม่เบ น้ำมันกับประหยัดแนวนี้ครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆบ่ต้องรีบเฮา ครับจุดแจกตัวรถไถรับดินสองคันยังบ่จะคันพี่น้อง เดี๋ยว สองประเทศนี้เลย เนี่ยเห็นอยู่บ่ เอามาอัดพี่พี่รอด ก็หมุนกระจกลงยานแต่เขาบ่เห็น <laughs> เขาอะไรไอแคนเตอร์ได้เฮา ยับยับยับ โอ้ เท่เท่เท่ ไอแคนเตอร์เลยโอ้ย นักผ้าใบวะพี่น้อง <laughs> ว่าไอ้กับบ่แม่นพี่น้อง <laughs> มันนักต่างกันนะครับลำบักใหญ่นะครับ ลงลำลงลำ ปิดแอร์นี่อากาศขึ้นเขาไปขางกกยุค่ากกนั่นน่ะ งานหินพี่น้องเออ หินคักหินแน่ครับ อายแก่นเตอร์ด้วยครับ เนาะ บอมันเครื่องรถ ไอแคนเตอร์เลยครับโอ้ยฮีโน่นี่ <laughs> แคนเตอร์เต็มกล้องเขาไรเลย หากมาพี่หากมาพี่เห็นอยู่กล้องใหม่เห็นอยู่กล้องใหม่โอ้โอ้ เฮ้ยเอ็งขับรถเป็นไหมนี่ ฮะ เอ็งขับรถเป็นไหมนี่ ฮะ เอ้ยคุยนักคุยหนาไว้โซเฟอร์รถพ่วง หกล้อยังขับไม่ผ่านเลยสอนรามนี่ มาเบิ่งครับ เอฟ อาร์ พี่น้อง หมองด้งโหดจัดครับพี่น้อง อู้หินเต็มกองมาเลยครับ ลงลำลงลำ เอาครับเขาปองไหลเนาะปลาแล้ววะ ไปแล้วครับ เออรถไถดีกี่นี้เลย เออ เขาพิษปองชีวิตเปลี่ยนครับพี่น้อง เอฟ อาร์ อาร์ ร้อยเก้าสิบครับ แรงจัดครับแรงจัด ปิดคลิปที่ เอฟ อาร์ อาร์ ร้อยเก้าสิบนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแคนเตอร์เดี๋ยวรอตัวแดงอีกหนึ่งคันก่อนครับ แคนเตอร์ซิ่งเดี๋ยวก็ปิดคลิปครับแคนเตอร์ซิ่งเพิ่งมาครับ บอสอครับแคนเตอร์ซิ่งร้อยสิบห้าเออ แดงดีครับร้อยเก้าสิบพี่น้อง เอ้าไปไปเทศศิลปะ มาบ่ถอยเข้าไกล ครับตัวแดงมานะครับ เคนเตอร์ซิงครับนี่เอ้ย ตัวแรกประจำทีมงานเสียโจอีครับเคนเตอร์ซิง เฮ้ยป๊อปป๊อ นี่ครับตัวแรกครับนี่ นี่ป้องนี่ป้องไง เอ้ย แรงจัดครับแรงจัด อ้าวมาเที่ยวไกลแต่เครื่องรถก็ดี เมื่อยรถไถอะไรทำงาน เออ อดีตเคยแดงปัจจุบันก็ยังแดงเหมือนเดิมครับ ไปไปเบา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  เบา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 โอ้ยอย่าแห้งไร เออยกโป้งไงครับ ปิดคลิปที่แคนเตอร์ซิ่งร้อยสิบห้าครับ ตัวแดงครับตัวแดง ฝาก เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องออยลำซิ่งยินดวนเมืองอุบลนี้นะครับ สวัสดีครับผม